ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้อัปเดตการสร้างบ้านครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 มิ.ย. 2566 ครับ เวลาก็ 6 โมงนิดๆ ครับพี่น้อง ก็มื้อวานก็ช่างก็มาเฮ็ดงานอยู่ แต่ว่ากลับมาบ้านค่ำครับ ก็เลยบ่ได้อัปเดตการสร้างบ้านมื้อวานครับ ก็เลยมาอัปเดตมื้อนี้ครับ ก็เป็นการเฮ็ดงานมื้อที่ 8 ครับ มื้อที่ 8 ของทีมผู้รับเหมาชุดนี้ครับ มื้อนี้ช่างก็มา มื้อวานนี่มาสามคนสี่คนครับพี่น้อง มื้อวานนี่ มื้อนี้ก็มาสองคนครับ บ่ได้มาหลายคน งานก็คืบหน้าไปหลายแล้วครับพี่น้อง เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ขึ้นโครงหลังคา ขึ้นโครงหลังคานี่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง จะเหลือจันทัน จันทันทั้งด้านจั่วนี่ เหลือจันทันอยู่สองตัวครับพี่น้อง ยังบ่ทันใส่ นอกนั้นก็ใส่ครับ ผู้สนับสนุน สาวฮานอย <laughs> เซอร์เวย์ครับ นี่แหละครับ ออกมาแล้วครับ โครงสร้างก็มองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ชัดเจนขึ้นมาหลายเติบครับ ฝนฟ้าก็เป็นใจครับ สองมื้อนี่ฝนบ่ตกครับ ช่างก็เลยได้เฮ็ดงานเต็มที่ เฮ็ดแค่สองคน มื้อนี้งานนี่สิเป็นการติดตั้งโครงใส่จันทันในส่วนของด้านปั้นยานี่ครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็
โครงหลังคาปั้นยาสวย
แล้วก็เก็บรอยเชื่อมครับพี่น้อง ว่าเป็นการเชื่อมแน่นมื้อนี้เกือบแล้วแหละครับ ว่ามื้ออื่นนี่เชื่อมแน่นอีกเครื่องมื้อก็น่าจะแล้ว หมายถึงว่าการประกอบโครงช่วงแรกช่างเขาก็สิเชื่อมแตะๆ ไว้ครับ ยังบ่ทันเอาแน่นคัก พอมั่นใจแล้วก็สิเป็นเชื่อมเต็มที่ครับ ก็อีกบ่น่าจะเกิน 5 มื้อดอกครับ น่าจะได้เริ่มมุงหลังคาอยู่ดอกครับพี่น้อง คันฝนบ่นั่น โอ้ อาหมวยน้อยกินหยังครับ เป็นตาแซ่บแท้
คือแรงบันดาลใจที่ทำบ้านหลังนี้นะคะ
กินหยังครับ
อาหมวยนะเขาอยากได้บ้านแบบฟีลโรงแรม
ว้าว <laughs> ครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม อาหมวยน้อยก็บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน หมวยน้อยบ่ค่อยสบายก็ไคแน่แล้วล่ะครับ เอา มื้อนี้ก็ นี่แหละครับ ภาพรวมๆ ตอนนี้ก็เหล็กเฮาก็ โอ้ย หว่างอาทิตย์ก่อนล่ะ วางกองอยู่พื้นครับ มีสนิมบางส่วน บัดนี้ก็ปลอดภัยจากสนิมแล้วล่ะครับ ทาสีเบิดแล้วครับ นี่ครับ รอบๆ นี่เป็นโซนด้านหลังเด้อครับ โซนด้านหลังของตัวบ้านจะเฮ็ดหลังคาเป็นทรงปั้นหยาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง อันนี้ทางด้านข้างเนาะ ด้านข้าง สิพาไปเบิ่งทางด้านหน้าบัดนี้ ว่าทรงหลังคาด้านหน้าสิเป็นจั่งใดครับ ครับ เหล็กตัวนั้นนี่จะเป็นส่วนครัวครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นโซนครัวอยู่ โครงหลังคา นี่ครับ ด้านหน้าเฮา หลังคาเฮาสิเป็นทรงจั่วเด้ครับ บ้านหลังนี้ ด้านหลังสิเป็นหลังคาทรงปั้นหยาครับ ก็เลยว่าบ้านปั้นจั่วครับพี่น้อง บ้านหลังคาปั้นจั่วบ้านหลังนี้ <laughs> ลองเบิ่งครับ ว่าเฮ็ดไปเรื่อยสิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้ก็ขออัปเดตครับ การสร้างบ้านไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ